แลนแต่มากเลย
สีนี่มันคนละ
ว้าเซ็กซี่ พี่น้องหลังจากถึงแต่ถ่ายแล้วเขาก็ไปรอตลาดตอนรอตลาดเขาไปถ่ายพี่น้องตลาดกาตลาดห้างเขาเจ้าเก็บเบิ้ลเลย
นะเอาอันนี้ไป
บันนี้สิมานั่น
บ่ได้ฮอตเกิบ บ่สิซื้อเกิบมาให้ลูก
มากินเนื้อย่างมากินหมูกระทะพี่น้อง
เอาก็อยาก เอาอยากโชว์เหมือนกัน
ตอนนี้พากันลองเสือใหม่จ้า เราจะหลินสงกรานต์ก่อนกำหนด
แล้วเราก็จะไปเอาน้ำมาหดกันนะ
เป็นยังไงพี่น้องป้องปาย
งาม งามงามงาม
เลิศแซ่บ
มัน free size ใช่บอนี่นะบอ
บ่
เบอร์ M
มีไรนะมี M มีอันนั้น
มันจะมี M กับ L
M M ใส่เบอร์มันในใส่
เอาเวลาไปบอกสงกรานต์เฮ้ยให้ไอ้เบิ้งเนี่ย
มีคอดิ
ไม่ใช่เบอร์มันหนู
ลายตัว
อยู่ใน
ลาย
สาว
ใส่
ทองเนาะ
เพลงพอหามันหอดนาทีเดียวพอ
เอา
เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะน้ำกันเด้อพี่น้องค่ะ
หอดแล้ว โอเค
ร้านหมูกระทะเฮงๆนะคะอยู่ที่อำเภอชานุมานพี่น้อง
เดี๋ยวไปหากินมีแต่เบอร์เดียวกันพี่น้องไป เจอกันคลิปหน้า
เป็นร้านแซ่บนะ
คือเลย
เอา
แล้วเราก็จะเที่ยว
ถ้าต้องไปเที่ยวน้ำกัน
จะไปแหละ
ต้องใส่สีขาวคือเองนี่ทางในนะ
เพราะว่า
เท่ากับขาวเลยเออ
มีแผนว่าจะไป สมภาเก่าวัดนะคะ วันที่11หรือ12เมษายน
มันไปแต่เฮานะไว้ยังเอาลูกไปน้ำนะจะเป็นลม
แม่นบ่ ไอเอาลูกไปน้ำแต่ละเถื่อนั้น มันหอนมันล้นมันจะเป็นอื่น
เมื่อย ตาสีแดงสดใส
เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำคือรถซุปปานีเราก็จะเสียสละวันหนึ่งให้พ่อมันเอาลูก
สีแดงเบิร์ดแล้ว สีนี้มันใหญ่ เอามาให้อีวันเนี่ยใส่เอ็ม
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยเอาน้ำขึ้นเอาน้ำขึ้นนั้นรถตัว
ของหนู
ถ้าเจ้า
น้อย
โอ้ย
สิบ่ตื่นเฮาบ่
สีหยัง สีแดงเลยเนาะ
งามบ่พี่น้อง
สีแดงน่ะ M หมด
ใส่ยังนะ
ยกเว้นแต่สีนั่นน่ะ L
มันเดียวกันอันเดียวกัน
ตัวนั้นน่ะ
ชมพูนะ L
มีผู้ใหญ่นะสีอันตัวได้ใหญ่
สีชมพูมันสั่นใจแก้วกูได้เลย
เออมาให้แก้ว
เอาก็สิใส่แบบเป็นเกาะ
มันเหลือจากโต
เอิร์กเลย
หน้าหนองดาวคือซองยาวโซ่แล้วเกิด
ของคนสั่ง
คนหน่อยเนาะ
เอาไว้ใช้เจ้าของเจ้า
เลยนะแล้วจากโต
เสื้อเจ้า
เว้าไม่ม่วนเลย
ของไผแน่บัดนี้นะ มันเหลือ
อยู่ทางนี่เอาเลย
เออเอาตัวนี้
ใส่โลดมันครบคน
เอาคือบ่ไทยมาลายก็ได้ลาย
เราก็จะใส่แบบนี้
โอ้ปิดไว้เลย
ไอ้บ่มากใส่
ใส่แล้ว
ใช่ครับ
เราหากันอยู่ต้องใส่แบบนี้นะคะมันถึงจะเซ็กซี่
เออ
อยากเห็นพุงค่ะ
นั่นนี่แล้ว เขาก็ใส่ในนี่แล้วว่าเสือนะแก้ออกได้ไหมไผ่
กินหมูกระทะแล้วพุงชีออกค่ะ
ตอนนี้ไม่มีพุงนะคะสวยมาก
แก้ออกแล้วไหม
พระเจ้าชีวาชุมเฮาลงเพจการ
ใส่เอวก่อน
แล้วมันจะห่อนเนาะ
เอาทีม ทีม
ไปจากเทมส์
ไม่กินคักๆเลยกินแล้วพอเมื่อตอน
เรือคุณพ่อ ตัวยังไงบ้างนั่นน่ะใส่
เหลือ
ไอ้บางไงเราเอาสีชมพู
โอ้ยสีชมพูใดๆก้นหน่อยๆนึงเอาตัวนี้
12ตัวนี้
เออมันใหญ่ไม่ให้แม่แก้ว
ตัวใหญ่เลย
พอบ่
กี่นาทีแล้ว
2 นาทีครึ่ง
ไอ้เตี้ยได้ซะ
พอแล้ว
เตี้ยได้
ตอนนี้สาวๆกำลังเลือกเสื้อนะคะ พี่น้องคะ สวยมากเลยเฮากะหลินครบทีมไปอยู่
เอาคน เอากลับไป
หลินอยู่เฮือนหะนะ
ที่เด่นมือได้
บอมันเป็นไปเลาะหลินหะนะหลินกินอยู่เฮือนค่ะ เว่ากินอยู่เฮือนนะจักมือนะ
กระเป๋าข่อยเด้อันนั้นข่อยเด้ เสื้อข่อยเด้พ่อ
เก่าแก๊สอีกเจนจิ้วนะ
เขาจะแกะเสือออกเลย
บางทั้งปี
ใส่ก็ใส่ทั้งปี แห้งหลอกกว่าหมู่
อิวเรามาเป็นทีมนะคะวันนี้
ทีมดอกใช่ไหม
ทีมดอก ดอกอะไร ใครดอกบนเป็นดอกทอง
ดอกอะไร
ไป
ดอกกุหลาบ
บ่ได้คือหมู่ล่ะมันบ่มีตัวใหญ่เฮ้ย
คุณพ่อคือคนละสี เดี๋ยวหนูสีใส่มาทั้งหนูค่ะ
เห็นบ่เสือเฮาน่ะ
ได้ไปเลย
น้องไผ่สวยจังเลย เซ็กซี่มากลูก อุ้ย
ถ้าอย่าไปซื้อต่อ
นางงาม
เขาก็ลอยกับกระเป๋าโอ้ย
มือชะออนคนใดกระเป๋าใหม่เนาะ
เมื่อหอดเฮือนจากสิแก้
ไว้สองอัน
เอาจะ
ไม่แล้วแปดชุด แปดคนเอาคนละถุง
มาเลือก
ใส่ยังไง ใส่ยังสิวะ
เสืออันนี้ก็ใส่แนวนี้แต่ว่า อะไรตันเราเสย งามอลีน้องดาวสิได้พัวกับบาทนี่แหละ
เอาต้องใส่เสือแบบ ก็เออ
งามเนาะงามใส่เสื้อกล้ามทั้งใน
เออใส่เสื้อกล้ามใส่ก็เอิร์กก็ได้ก็เอิร์ก
คนเลือกซื้อกันแล้วจะเป็นซื้อเป็นซื้องาม
เออซื้อเป็นขนาด
สมคือผู้สาวเดี๋ยวพวกนี้เปิ้นๆอยู่นางดาวใส่นะยังบ่เห็นแต่เจ้าของเดียวนี่นะ เบิ่งดูหาเบิ่งนางไผ่ดู
ก็งามคือกันนั่นแหละค่ะ
คือเป็นน้ำกล้องบ่ ผู้ใดเขากล้องตัวนี้ก็คือหนุ่มเบิดนางกิ้วก็งาม
ก็งามเนาะ
เลือกได้เลยลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ
ใครอยากยังก็เอาโลดใครอยากยังก็เอาเอง
เป็นแม่ค้าไว้ บางกล้องค่ะ บางสาเหตุ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เราจะเฮ็ดสาม
เลี้ยงเด็กๆเลี้ยงบ่ใหญ่จังเถื่อ เลี้ยงอยู่เบิดปี
อะไรทั้งได้เลี้ยง
ได้ผัวรวยก่อนจ้า
เบอร์งานดองคนบ่ได้เมื่อเด้ดองของไผ่ มื้อนี้ก็
ไปเอาหมูเนาะแบบ เดี๋ยวจะเอาบ่ จะถวยเลยพอแล้ว
ไปเอาหมูในทางนั้น
หมูเท่าไหร่เอา
ตัวนี้แหละโต อยากนี่แหละ
หมูยังบ่ได้เอา
หิวจนตาลายอยู่นะ
หมูเอายังเนี่ยนี่
หิวจนมือสั่น บ่ได้กินข้าวเช้า
ว่าท่านนี่จัดนักท่านนี่ จัดพัก
ของเราคนมากินผักในคนบ่มากินซี
บัวละพาเนี่ยงามแฮง
โอเค เราจะทำเป็นสามถ้วยนะคะพี่น้อง
หอยยังบ่อันนี้พี่น้องปองไป
หอยกีบกี้
แก้วกันด้วยค่ะ
หอยบ้านเฮาน่ะบ่
บ่เลยเนาะเอาโลดไปซิมเบิ่ง
บ้าไม่อย่างเดียวได้
เราสิบริการเองเลยนะพี่น้อง
เออ
สี่
มากันนี่ในของ
จ่อยตัวนี้
จะคนก่อน
เก็บบ่คือหมู
มาเข้ามากี่คน
เก็บตัวเดียวบ่เคยกินพี่น้อง
2 4 6 8 10 คนบ่
80
เก้าเก้า
หลายคนนะ80
เก้าจ้าใครจะกินน้ำชั้นหอยน่ะใครผู้ชายมักไหมหอย ทำไมเนื้อปลา
หอยตรงๆอาจารย์สุบรรณมัก หอยตรงเตี้ยมันหน้ามาก
ตู้หมู
หอยมีคน
อ้าว
จ้า
ปลาบึกเจ้าปลาบึกเจ้าได้ลายแล้ว
โอ้ย
ตอนนี้แกงละลาย ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วพี่น้องจ้า หมอเฮากำลังแบบดิกลงในลูกเฮ็ดเข็มนะคะ มันสิบ่สุก
เอาหนักไปอีกเป็นไง
เต็มเลยพี่น้องเอ้ยแบบจุกๆแน่นๆเลยจ้า
เบิ่งเบิ่งอย่าได้
มากินน้ำกันเด้อมื้อนี้แบบสิได้คาดเมื่อแท้ๆเป็นยังไงคะแซ่บปะจ้า ค่อยๆกินเด้อมันสิอิ่มไว้
บ่าย 3เรื่อง6 โมงแรกเหรอ
กินฮอด6 โมงแลงปัวปลาน้ำสาของเฮานะคะ
หมอจะดานมาคือพอไปก่อนมีได้งานมา
เก็บ ยิ้ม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 สวย สวยติโตมื้อนี้สมภาพก็มาแบบทีมงานใส่เสื้อเป็นทีมพี่น้อง จ้า
ไปไป
หิวข้าวจนมือสั่น
นั่นแหละยิบเขา
เอาข้าวเหนียวมาคุยเฮ้ย
อุ้ย
เหนียวมาคุยแก้ว
นั่นเขาเดียว
ในป่าจะบอก
หนึ่งแม่ก็พี่เขากินแค่แค่หน่อย
มาเลี้ยงท้องแบบเต็มที่มากวันนี้
นุ่มค่ะตอนนี้จนติด
สลอง สลองหยัง
จะร้องอะไรอ่ะ
อาร์ตเมืองในพี่น้อง มาพี่น้องบัด
เจ้านั้นนั่งปิดทางข่อยว่า
ลงมือ เป็นยัง
ไปกินผักไร
หน้าตั้งกล้องทางนี้ตั้งกล้อง
เพราะว่าแซงมันบ่อยากงามทาง
อันไปเพลงเจ้าของเรากินผักไม่เยอะวันนี้ผักสิผักที่มันเค็มๆก่อนอื่นได้ที่ขอกินหอยก่อน
กินหอยแซ่บบ่หอยอะซีมดูสิ
อืม
กินหยังน้อกินหยังน้อเอาทางใดวะเอาทางนี้เนาะ
ใช่ปลาหมึก
บริการเขาที่
มันบ่ได้ลงบ่
บ่เคยปลาหมึกเด็
แม่
โอ้ยจะเอาลง
เปลี่ยนที่เอาเลย
เปื่อยบ่แหละปูอัด
เออปูอัดเปื่อย
เออไปยาหน่อย
อ๋อพี่น้องก่อนอื่นเราจะมาซีมโอ้ยมันห่อนยังกินบ่ได้
ไปเห็นเรื่องราว
เออคือบ่เห็นมีบ่ได้ในหันนะ
มันยัง
สบายนาง
เพื่อนก่อน
โตเมื่อโตก็กินอยู่เพื่อน
เฮาคือว่าเฮาเอาลงอยู่
แล้วก็ใหญ่ไปดูหน้า
บ่
มีอยู่นี่นี่
มีอยู่
ตอนแรก
เอาสึก
อันโทรศัพท์เด้ออย่าเผาอย่าไปบาย
มีแรกเขาขอ
ปลาแซ่บได้น่ะ
มีเด้อว่าวันนี้เด้อ
เกือบเด้เห็นบ่
อย่าเผาค่ะ
เอาบ่พันให้
ไม่
อยากหัวเลย
ทีบกินข่าวกันเสียของเลยเนาะ
มันก็อิ่มเลย
เอ้ยเอาแล้วเนี่ย บ่หนึ่งมันมีเขาเย็นมัน
แซ่บพี่น้อง
แล้วใครยังไม่แจ้วนะไปบ้านเขาเด้อแจ้วส่งนะ เราบริการเองโลดเป็นกันเอง
บริการตัวเองเด้อจ้า
เมาเบียร์ได้คิวเลยล่ะ
ซุกหรือได้ดองแดงนี่หนูยังวะ
ยักษ์มากับติดลุง
เห็ดเข็มนี่ดิ เห็ดเข็ม
น้ำมันยังเบิดเลยลงน้ำ
เดนนะหนูนั่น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 ก็มีน้ำนะ แซ่บๆน้ำกันจ้า ฮ้อน
นี่บ่แล้ว
จ้า
คลิปนี้ที่มากิน
จ้า
ไปใช้เมื่อย
กิน
กินจ้า
กินลูกเดียวไปสามน้ำเมื่อ
กินอีกนอนรับบ่
กินอยู่แพ้ก็ไป
กินอีก
กินบ่แพ้กินอยู่แพ้กับบ่ไปยันตกน้
งานเจียวดิ
ถ่ายแน่ตอนกินนี่
กินบ่
ำซุกแล้วหนูอันนี้น่ะ
ไปคนใหญ่
ลุกเลยแหละ
เป็นตะยาน
ว้าวแซ่บ
จริงๆบ่เป็นอย่างหรอก
เอ้า ได้อีกแล้ว
ไปอยู่เนาะไปว่าแพ้
แล้วนั่งผิดที่หรือเปล่ามานั่งขาง
ไปวิว
เบาเยอะ
นั่งน้ำกันมาได้ตากล้องเฮา
แต่ว่าอย่างหัวก็มองน่ะ มองได้ไม่พอกันอยู่ว่า ตัวจะบอกเลย
มันมีอันนี้เนาะ
ครับ
ใช่แหละ
เห็นอันนี้น่ะขึ้นฮอดอีซ่า
นางฟ้ามากอันนี้นะไอ้บ้าง
เข้ารักไปเหรอ โตกัน
มาเด้อ น้องฟ้าบ่ได้มานำน้องฟ้าไปโรงเรียน
มาเด้อ
มาเด้อผ้าเด้อ
แม่เอิ้นน้ำฟ้าเนี่ย
มึงมามึงมา
กินอันนี้เลยขึ้นฮอดน้องฟ้า
ถือกับเมื่อไหร่กินแบบ
ขาดมันหลายเบิดตีสัญญาณ
บอกขาดเบิดอะไร
สุกแล้วหมูปลาหมึกมันบ่ได้เฮิงเลย
เอาอาจารย์เด้อ
มาเด้อพี่น้อง
ต้นหมอเลย
เอาไม่ทงปูเอาปูอัดนี่นะ ไปกินปู
มันเปื่อยเบิดเลยได้อค่ะ
ปูอัดนะเอา
รสกินบ่หัวมัน
หอยมันบ่หอยหอยน้อย
แซ่บบ่หอยน่ะ
เจ้านี่ให้นะ
เอา
ปูอัดนี่
แซ่บบ่หนูปลาหมึก
เอาดูชิมเบิ่ง
ปลา เบิ่งตอนก่อนกับหลังพี่น้อง
มันค่อนข้าง
กินหรือสเต็ก
อันกินข้าวเช้าคือกิน
ได้แล้ว
น้องไข่ เบิดพี่น้อง
พวกรัฐมนตรีเอาออกมา
แต่ละคนนะคะ จนได้พิงต่างพี่น้อง
เบิ่งเขาว่างงบประมาณแต่ละอย่าง
แบะแบะเฮ้ย
แต่ละคน เบิดพี่น้องก่อนหลังเบิ่งเอา ก็จะคลอด <laughs> อยู่ห้องน้ำ
จ้างได้จ้างนะ ถ้าได้เป็นรัฐมนตรีก็ต้องจ้าง